สำหรับตอนนี้นะคะที่พ่อท่านไม่อยู่เนาะ เราก็มีความรู้สึกว่าก็คิดว่าพ่อท่านก็ยังอยู่กับเรานะ มันมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้ ไม่มีพ่อนะ มันมีความรู้สึกว่าเรามีพ่ออยู่ตลอดเวลา นะ มันก็ยังคือมันก็ยังเหมือนฟังธรรมอยู่ทุกๆวันบางทีเราก็ได้ถูกคำตำหนิอยู่แล้วนะคำตำหนินี่เราได้อยู่แล้วแต่ว่าเราจะ เอามาพิจารณาได้ยังไงเท่านั้นเอง คือตอนหลังๆนี่เราก็ตั้งใจเนาะเมื่อพ่อครูไม่อยู่เราก็พยายามจะเป็นคนที่ ยังไง ฟังให้มากพูดให้น้อย <laughs> นะเพราะว่าบางทีเราได้ฟังคำตำหนิมาเราก็ต้องหยุดฟังก่อน เมื่อก่อนมันไม่ใช่อ่ะมันจะสวนเลย <laughs> จะถูกจะผิดก็สวนไว้ก่อนอะไรเงี้ย
ขยัน เป็นคนขยัน
ก็อาจจะ
ทำสวน
ใช่ขยันทำสวนแต่ตอนนี้เราก็ตั้งใจใหม่เนาะ เราก็ผ่านการเวลาตรงนั้นมามันก็ค่อนข้างจะ ก็ไม่ใช่รู้เยอะหรอก บางอย่างเราก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้ก็พยายามเป็นผู้ฟังให้มากขึ้น เพราะเราก็มีน้องๆตามมาทางหลัง เราก็ต้องหัดเป็น มันยังไงล่ะบางครั้งก็ เลี้ยงน้องไม่ค่อยเป็นนะ จะเป็นคนทำซะส่วนมาก คือเราจะเป็นคนทำงานแล้วเราก็จะ ไปทางหน้าก็เลยไม่ค่อยจะ หันมามองอะไรมากมายอะไรเงี้ย
โดนน้องสั่งสอนนะ
เจออยู่แล้วนะ
ก็เหมือนขุมทรัพย์นะ
ใช่บางทีเขาก็เป็นขุมทรัพย์ให้เราเหมือนกัน นะถือว่าเป็นเลยแหละเพราะว่า เขาสะท้อนมาบางทีมันก็ถูกของเขา เราก็ไม่ใช่เป็นคนรอบรู้ทุกเรื่องใช่ไหมล่ะบางทีเราก็อาจจะเป็นคนใจเร็วนิดนึง อะไรอย่างเงี้ย ก็ว่าอะไรมาอะไรเราก็ตอนนี้ก็หัดหยุดฟังไว้ก่อน แล้วก็เอามาทบทวนว่าที่เขาพูดมาเนี่ยมันถูกหรือมันผิด ถ้าถูกเราก็พยายามมาแก้ไขตัวเอง แต่ถามว่าการแก้ไขตัวเองมันก็ไม่ใช่ของง่ายเนาะ มันต้องค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ บางทีมันก็เข้าข้างกิเลสตัวเองอาจจะ เหตุผลน่ะ เนาะ แต่เราก็พยายามรู้ตัวว่ามันก็ไม่ถูกนะอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามจะแก้ไขตัวเองอยู่แต่บางเรื่องมันก็ บางทีก็รู้นะแต่บางทีมันก็ทำยากเหมือนกัน สิ่งที่เราไม่ถนัดอะไรเงี้ยคือเราเนี่ยเป็นสายไม่ใช่สายพูดสายคุย เราจะเป็นสายทำงานอะ
ได้ทำ
สายทำ เราไม่ใช่มาสายเอาเวลามาคุย ท่านนู้นท่านนี้อะไรอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยตรงเนี้ยเราถือว่าเราปกพร่องนะ ก็รู้อยู่เหมือนกันว่าเราบกพร่องเพราะว่า เขายิ่งให้เรามา เป็นผู้รับใช้อย่างเงี้ยแต่เราเป็นคนไม่ค่อยประสานงานพูดอะไรเก่งอะไรเงี้ยมันก็ทำให้มีปัญหาเหมือนกัน ก็พยายามจะฝึก ตัวเนี้ยฝึกการพูดคุยแต่มันยากนะ <laughs> นิสัยคนทำงาน มันจะดุยไปกับการทำงานซะมากกว่า คนรุ่นใหม่นี่จะไม่ค่อยมีโอกาสได้ฝึกฝนเรื่องจริยวัตรหรือว่าเรื่อง
ของอโศกที่สี่
ของอโศก เขามาถึงตอนนี้เขามามันเหมือนมาฟังธรรมชั้นสูงเลยอะ ใช่ไหมล่ะละตัวละตนปล่อยวาง เนี่ยถ้าคำว่าปล่อยวางเนี่ย มันหลายชั้นใช่ไหม คำว่าปล่อยวางไม่ใช่ว่าคุณวางสเปะสปะ คำว่าปล่อยวางนี่มันต้องทำเสร็จแล้วใจเราต้องปล่อยวางตรงนั้นต่างหาก แต่เดี๋ยวนี้ยังไม่ได้ทำเลยมันปล่อยวางแล้วอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูก